ครับสวัสดีครับบ้านเฮาเหล่าล้อครับ
มันคมตรงนี้มันต้องมือมันไม่แข็งมือเราไม่ได้หรอก มันต้องใช้มีดหรือกรรไกรหนีบ
แมงตับเต่าครับ แมงกีเต่าบ้านอีสานเขาเอิ้นครับ ที่ก้อยแมงกีเต่ากินครับขวามาพริกแล้วเมื่อกี้ครับขวาพริกขวาหัวหอมแล้วครับอันนี้ แมงกีเต่าที่แก่ไว้แล้วครับแล้วจากนั้นก็เอาไปใส่ขวกตำครับแล้วได้ไปตำมันพริกก่อนครับแล้วจะเดี๋ยวแมงกีเต่าลงครับ ก้อยแมงกีเต่ากินครับ